วันนี้เวลา สิบนาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางชนากานต์ ธีรเวชพลกุล ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบเก้า จำนวน ห้าสิบห้า คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางสุภาพ สิริกังวาลกุล เลขาธิการประธานศาลฎีกา นายธีรทัยเจริญวงศ์ เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม และนางจรีรัตน์ ตันติเวชกุล เลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสแก่คณะผู้พิพากษา
ข้าพเจ้ามีความยินดี ที่ได้พบผู้พิพากษา ทุกท่าน ในโอกาสที่มาถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ การเป็นผู้พิพากษานั้น อาจกล่าวได้ว่า มีหน้าที่อยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งคือการตัดสินคดีความในโรงศาล ซึ่งต้องปฏิบัติด้วยความสุจริต และเที่ยงตรงเป็นกลางอย่างแท้จริง อีกส่วนหนึ่งคือการประพฤติ ดีปฏิบัติชอบ และยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมอยู่เสมอ เพื่อให้การดำเนินชีวิตโดยส่วนตัว ไม่มีความเสื่อมเสียหาย และเป็นพื้นฐานอันมั่นคง สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนแรก ให้บรรลุผลเป็นความดีความเจริญ สามารถอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน และชาติบ้านเมืองได้ อย่างเที่ยงแท้ จึงขอให้ผู้พิพากษาทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของหน้าที่ทั้งสองส่วน และตั้งใจ ปฏิบัติให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความสุขความเจริญในชีวิตดังใจปรารถนา